Frühstück, Kaffee, Tee.
อาหารของโรงพยาบาลจ้า อันนี้ปลานะทุกคน แล้วก็มีซุปนะคะ มีโยเกิร์ต แล้วก็สลัดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะบีก็จะไหว้ทุกคนมือเดียวนะคะ เพราะว่าอีกแขนอีกข้างหนึ่งมันงอไม่ได้นะทุกคน ก็วันนี้นะคะบีก็จะมาพูดคุยนะกับทุกคนนะคะ เกี่ยวกับอาการป่วยของบีเนาะทำไมวันนี้เนาะบีต้องมานอนโรงพยาบาลนะคะ ปกติแล้วใช่ไหมคะบีก็จะพาทุกคนเนาะไปชมสวนนะคะทำกับข้าวบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะบีก็ได้มานอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนเนาะเดี๋ยวบีจะอธิบายนะคะเกี่ยวกับพี่ FC ใหม่ๆเนาะที่ว่า กดติดตามบีนะคะว่าบีป่วยนะก็คือบีนะคะบีป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะได้ มันก็หลายปีแล้วนะทุกคน ครั้งแรกนะคะก็คือป่วยเป็นมะเร็งเต้านม แล้วบีก็ได้ตัดก้อนเนื้อทิ้งนะทุกคนก็คือตัดทิ้งแต่ไม่ได้ตัดทั้งหมดนะคะ ก็นะคะ เวลาก็ผ่านไปนะคะก็คือให้คีโมตอนนั้นก็ให้คีโมผมก็ร่วงนะคะ แล้วก็ ขึ้นมาใหม่นะคะ จนหลังมาจาก 5 ปีเนาะบีก็นะคะขึ้นมาทำงานที่ต่างประเทศนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมาเจอว่านะคะมันมีก้อนเนื้อนะทุกคนโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้ว ค่ะก็พอมันโผล่ขึ้นมามันทำให้บีนะคะ ปวดแขนตรงนี้ปวดมากๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะบีก็แต่งงานนะคะมาอยู่ที่ประเทศออสเตรียนะคะ แฟนบีนะคะก็ทำเอกสารเกี่ยวกับอาการป่วยของบีพาบีมาโรงพยาบาล แล้วนะคะก็รักษานะคะ การที่บีมารักษาครั้งที่2นี่นะทุกคนบีก็ให้คีโมอีกนะคะ แต่ว่าคุณหมอไม่ได้ผ่าตัดเนาะบีก็อธิบายว่า เคยเป็นมาแล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ คุณหมอก็วินิจฉัยอะไรเรียบร้อยเขาก็ ลงความเห็นนะคะว่าให้คีโม 8 ครั้งนะคะ หลังจากให้คีโม 8 ครั้งนะคะ เขาก็จะนัดบีทุกๆ 3 อาทิตย์นะคะ ให้มาให้ยาเนาะเขาเรียก Antikörper นะทุกคนแต่มันจะให้ยาแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีนะทุกคนเขาก็จะให้เป็น คล้ายเหมือนฉีดเข็มฉีดยานะคะ เอามาฉีดที่ต้นขา 6 ครั้ง หรือบางทีก็จะให้เป็นยาให้ทางสายน้ำเกลือนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆ 3 เดือนนะทุกคนทุกๆ 3 เดือนเขาก็จะ นัดเรานะคะ ให้เรามานอนโรงพยาบาลแบบนี้นะทุกคนแล้วก็มาตรวจร่างกายนะคะ บีนะคะก็ได้ผ่าตัดนะทุกคนใส่พอร์ตตรงนี้นะคะ เพราะว่าการที่เรานะคะให้ยานะเกี่ยวกับ คีโมใช่ไหมคะมันจะรุนแรง ถ้าเราให้ทางนี้นะคะ มันจะทำให้แขนของเรานะทุกคนมันดำแล้วก็ยามันแรงใช่ไหมคะมันร้อนนะเขาก็เลยนะคะจำเป็นที่จะฝังพอร์ตนะคะ เข้าไปในร่างกายเราเลยนะคะ คุณหมอบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเขาเรียกอะไรอะ ไม่จำเป็นต้องเอาออกนะ ก็คือจะใส่ไว้เลยนะคะ แล้วก็เวลามาให้ยานะคะ ก็จะให้ทางพอร์ตนะทุกคน ก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยว พอบี รักษาเสร็จนะ หรือว่าให้ยาเสร็จเขาก็จะถอดออกก็จะเป็นปกตินะคะ แล้วก็พอมาครั้งหน้าก็มาเจาะที่เดิมอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็บีนะคะก็จะมา อธิบายให้พี่ๆ FC เนาะเพราะว่าหลายๆคลิปเวลาบีไปทำงานบีก็จะบอกว่าบีป่วย บางคนก็ไม่เข้าใจนะคะว่าป่วยอะไรเนาะก็ อาการป่วยนะคะบีก็รักษามาเรื่อยๆนะทุกคนตอนนี้ก็เข้าปีที่2นะคะ ก็คือผมบีนะก็ขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นคลิปเก่าๆของบีเนาะ บีจะใส่หมวกนะคะ หรือว่าตอนนั้นผมมันยังสั้นอยู่มันก็ยังไม่ค่อยโอเคนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะ ผมของบีมันก็เริ่มยาวแล้วนะคะ ก็คือยาวแล้ว แต่ว่าบียังต้องมาหาหมอนะคะ ทุก 3 อาทิตย์นะทุกคนก็เลยนะคะ ก็มาบอกมาเล่าสู่กันฟังเนาะตัวบีเองนะคะบีทำช่องขึ้นมาตอนแรกๆนะบีก็อยากจะมาให้กำลังใจนะคะ พี่ๆทุกคนที่ป่วยนะคะ ก็คืออยากให้สู้นะคะ เพราะว่ามันการที่เราป่วยเป็นมะเร็งหรือว่าป่วยที่ทุกคนคิดว่าเป็นโรคร้ายนะคะ มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปเนาะบีก็อยากให้ทุกคนนะคะ คิดบวกแล้วก็สู้ๆแล้วกำลังใจ คนที่ป่วยนะคะบีก็จะให้กำลังใจเนาะหนึ่งในนั้นก็จะมีบีนะคะบีก็จะให้กำลังใจคนที่ป่วยด้วยนะทุกคน ก็นี่แหละค่ะก็วันนี้นะคะบีก็เลยมาพูดคุยเกี่ยวกับ อาการป่วยนี่แหละทุกคนแล้วก็ คนอื่นเขาจะรีวิวโรงแรมก็แต่บีรีวิวโรงพยาบาลนะทุกคน <laughs> เพราะว่านะคะก็เข้ามาบ่อยเนาะ เดี๋ยวบีจะขอพูดเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลที่นี่นะคะ การรักษาพยาบาลที่นี่นะคะ ก็คือค่อนข้างจะดีนะทุกคน ดีมากๆเลย มันไม่ใช่ค่อนข้างจะดีขอโทษค่ะ ดีมากๆนะคะ คุณหมอนะคะน่ารักนะคะทุกคนเนาะแล้วก็ เขาแบบเขาเรียกอะไรอะ่ะเขายินดีที่จะรักษาเราเนาะส่วนบีเองนะคะบีก็ต้องขอขอบคุณคุณสามีนะทุกคน เพราะว่าถ้าบีอยู่เมืองไทยอ่ะบีก็อาจจะตายแล้วแหละบีว่าบีเสียชีวิตไปแล้วตายไปแล้วนานแล้ว แต่ว่า มารักษาที่นี่นะคะกำลังใจนะคะจากแฟนดีมากนะคะคุณหมอก็น่ารักนะคะ แล้วก็ทางโรงพยาบาลเขาก็สะอาดสะอ้าน แต่เรานะคะจะต้องช่วยเหลือตัวเราเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอาศัยแต่คุณหมอนะคะ คือที่นี่นะทุกคนมันจะไม่เหมือนที่บ้านเราเนาะ บ้านเราเขาก็จะแบบ ดูแลอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้นะคะเราก็จะต้องดูแลเอง ดูแลตัวเองหมายถึงเวลา คุณหมอเขาก็จะมีใบนะคะ เป็นยาเป็นใบนัด เราต้องไปรับยาที่ไหน ไปตรวจเลือดก่อนมาหาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ ค่อนข้างลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่าเราไม่เก่งภาษา แต่ว่าเราก็ผ่านมันมาได้นะทุกคนก็ อาการตอนนี้นะคะก็ดีขึ้นมากๆเลย ก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วค่ะ ตัวบีเองนะคะบีก็อยากจะมาส่งกำลังใจให้คนที่ป่วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปได้นะคะ ก็อยากมาให้กำลังใจทุกคนนะคะ แล้วก็บีก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้บีนะคะ ก็วันนี้นะคะบีก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มารายงานตัวนะคะว่าโอเคนะคะ ตอนนี้อาการของบีดีขึ้นโอเคมากๆเลยค่ะ ก็เอาไว้พบกันใหม่นะคะ ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้บีก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน